สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรีค่ะ จากโครงการอบรมให้ความรู้ที่เท่าทันในการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี เพื่อให้การเลือกตั้งดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย สุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย เมื่อเช้าวันที่ 18 มีนาคม 2568 ที่ห้องประชุมโรงแรมณเวลาตำบลดอนตะโก อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ศาสตราจารย์สันทัศน์ สิริอนันต์ไพบูลย์ กรรมการการเลือกตั้ง เป็นประธานในพิธีการเปิดการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี โครงการอบรมให้ความรู้ที่เท่าทันในการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยนายณัฐกรคงเดชา ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรีกล่าวรายงานว่า สืบเนื่องจากการเลือกตั้งทุกระดับที่ผ่านมายังคงมีเรื่องคัดค้านการเลือกตั้ง โดยเกิดจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งขาดความรู้ความเข้าใจ มีความสำคัญผิดในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย รวมถึงการดำเนินคดีกรณีขาดคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรีจึงได้กำหนดให้มีการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี โครงการให้ความรู้ที่เท่าทันในการทำผิดทางการเมือง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบ วิธีการปฏิบัติแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง รวมถึงคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัคร เพื่อการเลือกตั้งดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย สร้างการยอมรับกัน รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รู้รักสามัคคี มุ่งหวังในการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้ช่วยหาเสียงหรือผู้สนับสนุนผู้สมัคร ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จะต้องไม่กระทำการอันเป็นการละเมิดต่อกฎหมาย ซึ่งที่ผ่านมาการเลือกตั้งยังเกิดปัญหาในหลายเรื่อง โดยเกิดจากความเข้าใจในข้อกฎหมายคลาดเคลื่อนของผู้สมัคร ตัวแทนหรือหัวคะแนน อาจจะมีการละเมิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง ที่มาจากการจงใจ กลั่นแกล้ง หรือความไม่รู้ ทำให้มีการร้องคัดค้านการเลือกตั้งจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ผู้สมัครหรือผู้ถูกร้องสำคัญผิดในข้อกฎหมาย หรือสำคัญผิดในข้อเท็จจริงนำไปสู่การสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณและประชาชนอาจขาดความน่าเชื่อถือในกระบวนการการเลือกตั้ง ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง และสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ต้องดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ตัวแทนหรือหัวคะแนน ตลอดจนผู้สนับสนุนรวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการการเลือกตั้ง ในการนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรี จึงได้จัดทำโครงการปฏิรูปการเมืองสุจริตบนฐานของการเลือกตั้ง กิจกรรมให้ความรู้ที่เท่าทันในการทำผิดทางการเมือง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขขึ้น โดยมีผู้ร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วย ผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้ง ผู้สนับสนุนผู้สมัคร หัวหน้าส่วนราชการ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง ได้แก่คณะกรรมการการเลือกตั้งของเทศบาล ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาล ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรี สื่อมวลชนจังหวัดราชบุรี และประชาชนที่ให้ความสนใจ